สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Visible Range วี สาม นะครับ ในตัวที่โหมดที่ชื่อว่าโหมด ห้า นะครับ Harmonic Zigzag นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบของการใช้ตัว Zigzag นะครับ ในการคำนวณ Pivot High Low นะครับ จุด Swing High Swing Low และคำนวณเป็นขาของ Zigzag หลังจากนั้นก็จะวัดผลออกมาในในลักษณะของ Connector Line นะครับ เพื่อให้คำนวณเป็นสัดส่วนของ Hamonic Pattern นะครับเรากดโหมด ห้า นะครับ จะขึ้นมาจะมีรูปแบบของ Pattern ที่เป็นเจ้าตัวนี้จะไม่อ่านว่าค่าที่ออกมาตรงนี้จะเป็น Butterfly เป็น Bat เป็น Crab นะครับ จะไม่บอกว่าสัดส่วนพวกนี้เป็นรูปแบบแบบไหน แต่เมื่อไหร่ถ้ามันจบแล้วมันขึ้นคลื่นที่มีป้ายราคาตรงนี้เป็น label ตรงนี้ขึ้น แสดงว่ามันมีจะมีโอกาสจบขาตรงนั้นในการขึ้นหรือลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าของ Harmonic ตรงนี้ก็จะเป็นระยะ อันนี้เป็นระยะของอ่าการคำนวณ pivot นะครับ จะไม่เกี่ยวกับจำนวนแท่งเทียนว่าต้องเป็น สิบ แท่งหรือเขาจะคำนวณนะครับคำนวณเป็นระยะของแท่งเทียนด้านซ้ายกับด้านขวา สิบ แท่งนะครับ เพื่อให้มันเกิดเป็นการ swing high swing low นะครับ อย่างสมมุติว่าตรงนี้จากคำนวณหัวนี้ก็จะใช้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้คำนวณอย่างละครึ่งนะครับจนกว่ามันจะขึ้น pivot เพราะฉะนั้นตรง look back ตรงนี้เราก็จะใส่ไว้ที่ประมาณสักสิบนะครับ ถ้าใส่ลงมาตรงนี้มันจะถี่ก็จะคำนวณสั้นลงเพื่อหาสวิงในชุดที่เป็นคลื่นเล็กๆ ในขาขึ้นทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ ถ้าปรับกว้างขึ้นมันก็จะกางให้เป็นวัดเฉพาะที่เป็น wave ใหญ่ๆ เป็นคลื่นเป็นทั้งคลื่น correction ทั้งคลื่น impulse ขึ้นไปในแต่ละขาก็จะมีความกว้างมากขึ้นนะครับแล้วยิ่งปรับถี่ลงเนี่ย ตรงนี้มันก็จะได้ wave ที่แคบๆในการ swing trade ที่เป็นสั้นๆ ตรงนี้จบ ตรงนี้ขึ้น label ตรงนี้ขึ้นป้ายราคา ตรงนี้จบลงมาตรงนี้ก็เด้งขึ้นนะครับนั้นตรงนี้ก็เราผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณสักสิบนะครับ ตรงนี้สัดส่วนของ connector เป็นสัดส่วน connector นะครับ เราจะให้มัน mark ว่า pattern ของมันควรจะจบขาขึ้นหรือขาลง อย่างตรงนี้ ความหมายของการลงตรงนี้ก็คือ มันจะไม่เรียกว่าเป็นขาลง เราจะเรียกว่าเป็น wave ตรงนี้เป็น wave ทึกขาขึ้น ไปแบบนี้ก็เรียกว่า wave ทางขึ้น อันนี้ก็เราก็จะใช้ ถ้าสมมุติว่าราคามันเจอ low point เสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นการขึ้นเราก็จะใช้ระบายสีของมันในในการวัด pattern ในทางขาขึ้นเพื่อที่จะไปหาสวิงในทางลงของมันอีกรอบหนึ่งนะนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่นอกจากการใช้ connector มาคำนวณในการคำนวณสัดส่วนของ Fibo ในแต่ละอย่างจะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับ pattern นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขาตรงนี้มันตรงนี้เป็นขาลง ลงมามาเจอ low แล้วตอนนี้มันกำลังเด้งขึ้น เด้งขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าป้ายตรงนี้มัน fix แสดงว่าตรงนี้มันถูก mark ว่าเป็น high แล้วราคามันจะปรับตัวลงมา อีกขาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราต้องดูก่อนว่าไอ้นี่มัน fix หรือยังเพราะตรงนี้มันอยู่แท่งปัจจุบันอยู่ ถ้าแท่งถัดมาตรงนี้ มันอ่อนตัวลงมาแล้วไอ้นี้มันมันนี่ไม่ไม่ขยับตามแท่งปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าแท่งนี้มันถูก fix ว่าเป็น high แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาส ถ้าราคามันขึ้นไปแล้วเบรกตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็อาจจะ เจอเป็น wave ที่เป็น high สูงสุดได้แค่นี้นะครับ เข้าใจตามนี้เนาะ ตรงนี้ตัวหนังสือมันอาจจะเล็กไปเดี๋ยวผมจะปรับให้ดู ตรงนี้ถ้าเราจะปรับค่าเพิ่ม ตรงนี้เป็น ratio ตรงนี้เป็นเส้น connector เห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้เราจะไม่เอา connector line ตรง ซี เอ็น line ก็ให้กดออก มันจะได้ซิกแซกที่เป็นรูปแบบตรงนี้ ตรงนี้ใครจะไม่ระบายเป็นแต่ละ pattern มาเป็น butterfly เป็น crab เป็นอะไรก็ให้มันโชว์แค่นี้ เพื่อจะดู swing high swing low ว่ามัน fix หรือยัง ถ้าตรงนี้มัน fix เห็นไหมตรงนี้แท่งนี้มัน fix แต่แท่งถัดมาตรงเนี้ย มันอ่อนตัวลงแล้วตรงนี้ไอ้ตรงนี้ป้ายนี้มันไม่ขยับตามเลยว่ามันถูก fix ว่า อันนี้แท่งเนี้ยมันเจอ high แล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาเจอ low ที่ตรงนี้สิบหก เออตัวหนังสือมันอาจจะเล็กนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ใครจะเอาตรงนี้ก็ ปรับที่ค่าตรงนี้ connector line ตรงนี้ ก็ไม่ระบายก็ได้แล้วแต่นะครับ ทีนี้การที่จะปรับอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ Harmonic หาคำว่า Harmonic Zigzag ตรงนี้ connector line ของเราที่เมื่อกี้เป็นเส้นอาจจะเป็นเส้นเป็น dot หรือเป็น dash หรือเป็น solid ก็ได้นะครับ ตรงนี้ pivot size ก็คือป้าย label ตรงนี้ปรับให้มัน ป้ายราคาตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ ที่เหลือก็จะเป็นเส้น up line up line เราจะเปลี่ยนให้เป็น pattern ขาขึ้นก็สีแดง สีเขียวก็ได้ ตรงนี้เป็นสีแดงก็ได้ นะครับ จะได้รู้ว่าขานี้มันเป็นขาลง ตรงนี้ถ้ามันเริ่มมีแดงๆใน time frame เล็กๆเนี่ยลงมาก็อาจจะตรงนี้อาจจะจบ นะครับ แล้วก็จะเกิดการย่อตัว ที่เหลือก็จะเป็น connector line สีเส้นตรงนี้ แล้วก็ป้ายราคาตรงนี้เราจะ ทำให้มันเป็น รูปแบบที่มันเป็น ป้ายเป็น label ก็ได้แบบนี้นะครับ เหลือก็จะเป็นการ ระบายสีของแต่ละ pattern ของ Harmonic แค่นี้เองเนาะ down fill up fill นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือเราก็จะมาดู การใช้งานของมัน อย่างที่บอกนะครับ เวลาที่เรา จะหาหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเล่นเนี่ยก็บอกเออตรงนี้ เราซ่อน connector line ไว้แล้วเราจะบางทีการใช้ซิกแซกเราก็จะต้องวัดเส้นพวกนี้ประคอง ราคามันขึ้นไปชนพอดีเห็นไหม ราคาขึ้นไปชนพอดี ตรงนี้มันก็เลยเกิดการย่อตัว มันยังไม่เบรกเอาออกไป เพราะตรงนี้คือเส้นกด อันนี้ก็คือประโยชน์เวลาที่เราจะใช้กับเจ้า Harmonic ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์มันก็คือตรงนี้ถ้ามัน fix แล้วแท่งนี้แสดงว่าแท่งนี้เจอ high นะครับ ตราบใดที่มันยังไม่กลับขึ้นไปเบรกตรงนี้ ตรงนี้จะถือว่า fix high ถึงแม้มันจะไม่ลงทันทีก็ตาม อาจจะอีกสองแท่งสามแท่งขึ้นไปจ่อจ่อแต่ว่า ไม่เคยทำลายหัวตรงนี้ แสดงว่าขาเนี้ยจะจบตรงโซนเนี้ยคือโซนสูงราคาสูงที่สุด ในรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เดี๋ยวเรารอดูว่าแท่งถัดไปมันจะหดตัวลงมาไหม ถ้ามันหดตัว ย้อนกลับลงมาแบบนี้อาการแบบนี้เราต้องถอยนะครับ ต้องถอย เพราะตรงนี้มันหมายถึงว่ามันออกอาการเดียวกันขึ้นไปชนแล้วมันย่อแบบนี้มันถอย มัน แท่งที่หนึ่งแท่งหลังจากนี้ไปหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่ง ถ้าไม่เบรกเอาเส้นกดออกไปหรือไม่ทำลายหัวยี่สิบเอ็ดจุดสามอย่างเงี้ย เราจะมองว่าตรงนี้คือ high แล้วนะครับ ต้องรอให้มันย่อนะครับ ต้องรอให้มันย่อ เพื่อให้มันทำอีกขาหนึ่งคล้ายๆตรงนี้ นะครับ นี่คือจุดสังเกตในการที่เราจะ swing point ของมันลงไป ถ้าเราย่อลงไปเราจะเห็นแบบเป็น wave เล็กๆตรงนี้อยู่สอง wave นะครับ มี wave ขึ้นแล้วก็ wave ย่อ แล้วก็ตอนนี้ wave ขึ้น ถ้าย่อลงไปอีก เห็นว่าตรงนี้ก็ยังมีสอง wave อยู่นะครับสอง wave อยู่ ตรงนี้มันออกอาการมันมันมันเหมือนกับว่ามันเป็น invert แล้วเห็นไหมครับ แท่งนี้ ดูอาการดู ต้องต้องรอให้มันย่อให้เสร็จนะครับรอย่อเสร็จนะ ตรงนี้มันขึ้นไปตรงนี้มันทิ้งหางไว้เหมือนเสาธงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ invert ลงมา มันกินเกือบเต็มแท่งไหม มันคล้ายๆแท่งเทียนแบบรูปแบบการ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  กลับตัวด้านบนลงมา เพราะฉะนั้นการที่มันจะหลุดยี่สิบสี่ ยี่สิบจุดสี่เนี่ยทรงจะเสีย นะครับ นั้นตรงนี้มันต้องเอาให้อยู่แล้วรับตรงแถวนี้ เพื่อเพื่อจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็ก็ ต้องพิจารณาที่ควรจะ cut ก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะลึกกว่านี้ แต่ถ้ามันยังตรงนี้ยังเอาอยู่ตรงเนี้ยนี่หัวเก่า ยี่สิบจุดสี่ อันนี้ก็รอดูมันจะย่อลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปไหม แต่แท่งเทียนตรงนี้มันออกอาการว่า invert reversal แล้วนะครับนี่อาการแท่งนี้ เดี๋ยวรอดูถ้าตลาดย่อย่อลึกนี่ตัวนี้จะย่อตามนะครับ ถ้าตลาดเลี้ยงตัวอยู่ มันก็อาจจะเลี้ยงตัวไปไปก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่กด ยี่สิบจุดสี่ ลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกต ตรงนี้ก็เหมือนกันหุ้นไอ้ตัวเนี้ยมันเกือบจะทำ new low นะครับทำ ลงไปแบบจนลึกสุดใจเลยไอ้ตรงเนี้ยขาเนี่ย ขาตรงนี้แดงลงมานะครับจนกระทั่งมันมาเจอ pivot ตรงนี้ สองจุดสามแปด เป็น low ซึ่งตรงนี้มันเอาอยู่มันมันมันไม่หลุดลงไปไหมครับ คือมันไม่เบรกมันไม่เบรกอ่า สองจุดสามแปด ตรงนี้ ก็มาแย่ตรงนี้ก็มาแย่ตรงนี้ก็มาแย่มันก็ไม่เบรกออกไปถ้าเบรกไปป้ายนี้มันจะถูกขยับนะครับตอนนี้มันถูก fix แล้วคราวนี้ก็แฟกก็ก็คือจุดนี้จะถือว่าเป็น low แล้วนะครับในขานี้มันเพราะฉะนั้นเมื่อขาเล็กๆตรงนี้มันก็เขียวขึ้นไป เป็นการปรับขาขึ้นอีกอีกขึ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นปุ๊บเราเห็นตรงนี้เออโอเคประโยชน์เราให้มาลอง mark ตรงนี้เราจะเห็นหัวมัน หัวของ Hamonic Pattern เนี่ยสามหัวตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันชนพอดีไหม เราต้องดูว่าไอ้แท่งเนี้ยถ้าแท่งถัดไปเนี่ยมันเบรกออกไปได้เนี่ยเราจะต้อง ดูว่าเราจะตามไหมถ้าเบรกออกไปแบบนี้ นะครับเบรกไปบางทีส่วนใหญ่มันจะ throw back เข้ามาแล้วถึงพุ่งออกไปอันนี้ก็แล้วแต่บางทีเราอาจจะรอให้มัน throw back กลับลงมาสัมผัสเส้นตรงนี้ก่อนเพื่อจะดูว่าตรงนี้มันเบรกจริงหรือเปล่า อีกเทคนิคหนึ่งนะแต่ถ้าใครที่แบบว่า bet เข้าไปแล้วเออปุ๊บเราก็ต้องดูว่าแท่งที่มันเบรกออกไปเนี่ยมันยืนอยู่ไหมนะครับถ้ามันยืนไม่อยู่มันอาจจะ ถอยลงมาสัมผัสเส้น ที่มันกดและเบรก เพื่อที่จะสะสมและออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ pattern มันอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับโดยปกติที่เขาสอนกันเนาะ นะครับมีเบรกไปสักแท่งหนึ่ง แล้วก็ throw back กลับมาอันนี้ถ้ามองเป็นรูปแบบของเชิงเส้นเนาะ นะครับ แบบนี้ จะชันไม่ชันไม่รู้นะครับอันนี้ มันขึ้นไปเป็นจุดจอรอที่เส้นกดพอดีนะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับดูให้รอบคอบว่าการที่ไปตามตรงนี้มันกดอยู่บางที อ่าแย่ไปแค่แท่งนี้แท่งมันแท่งอีกแท่งหนึ่งหดลงมาแบบนี้อันนี้ต้องต้องดูให้ดี ถ้ามีแท่งกับ ติดกลับลงมาอย่างนี้นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆจะพุ่งออกไปแต่มันทิ้งหางไว้ข้างบนเนี้ยแล้วมันก็ถอยลงนะครับ มันก็ต้องเอาให้ถี่ถ้วนตลาดช่วงนี้ เอส ที เอ แบบนี้ นี่จุดเบรกเห็นไหมครับจุดเบรกแท่งนี้เบรกแล้วก็ไปเนาะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ยังถือว่ายังไม่มีอะไรที่ ถ้าเราวัดจากหัวนี้ มาหัวนี้ นะครับหรือใครจะไม่วัดเราก็จะเปิด connector ออกมาแต่ว่าการวัดเนี่ยต้องวัดประคองไว้ด้วยเสมอนะครับ connector เราจะได้เห็น ว่าเส้นมันมันทำ pattern รูปแบบไหนอยู่เห็นไหม ขานี้มันขึ้นมันค่อนข้างชันนันนี้นะครับเมื่อไหร่ถ้ามันตรงนี้มัน fix ตรงนี้ได้ high แล้วถ้า สิบห้าจุดเจ็ด มีอีกกี่แท่งกี่แท่งไม่รู้เป็นติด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 ตรงนี้จะเรียกว่าขานี้อาจจะจบ นะครับ ก็เป็นที่สังเกตนะครับ มีเวลาที่เราอย่างเราดูกับ ที เอฟ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เราก็จะ ตรงนี้มันมันขาตรงนี้มันยังไม่วัด เพราะฉะนั้นใน day ตรงนี้เราเห็นอ่า pattern ตรงนี้กับตรงนี้ให้เราตรงนี้เราเห็น เห็นรูปแบบของการนี้ไหมครับ ตรงนี้มันเบรกเนาะมัน break ใน time frame day break แล้วก็อีกแท่งหนึ่ง sideway ออกไปแบบนี้ แล้วก็มีแท่งนี้มันย่อลงมาสัมผัสเส้นใช่ไหม แต่มันยังไม่ยังไม่ผุบลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนี่ลักษณะของการ throwback คล้ายๆกันใช่ไหมลงมาเห็นไหมครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้เราตีประคองประคองไว้เพราะเส้นมัน connector มันจะไม่ยืดออก ผมทำให้ยืดก็ได้แต่ว่าทุกเส้นมันยืดมันมันอีลุงตุงนางไปหมด เพราะฉะนั้นก็เราจะดู pattern ก็ให้ตี ประคองแบบนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งจะได้เห็น pattern ตรงนี้มันเบรกตรงนี้มัน throwback มาเห็นไหมมันสัมผัสตรงนี้แถวแปดเจ็ดสามเนี่ย ที เอฟ เอ็กซ์ ตัวเนี้ย นะครับ เราจะเห็นการย่อย่อ เนี่ย throwback กลับมาเห็นไหม มันก็ไม่หุบลงมานะครับ ส่วนเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังสู้ยังยืนยืนยืนออกไปได้นะ เนี่ย เส้นที่เราตีไว้ใน day เนี่ยมันยังประคองอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเทรดให้สั้นลงเราก็จะเห็นอ่าตรงเนี้ย ในหกสิบเราตี day ไว้แล้วตรงนี้ชุดที่เบรกมันถอยกลับมา ตอนนี้ในหกสิบเราก็จะเห็นว่า pattern ตรงนี้เส้นล่างมันมีเส้นหนึ่งตรงนี้ pattern เนี้ย เราตีตรงนี้ถ้าตรงนี้มันหุบลงมาโอเคมันอาจจะมีการย่อ นะ ตรงนี้จุดนี้ จุดนี้มันลงมาแตะแล้วมันเอาอยู่ เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแท่งเทียนมันยังไม่ กลืนในเส้นที่เราตีประคองตรงนี้ไว้เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปได้นะครับเด้งขึ้นไปตามเส้น นะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้มันหลุดลงมานะครับอย่าให้มันหลุดลงมาใต้เส้น อันนี้จะจะดูไม่ค่อยดีในหกสิบนะครับ นะนี่คือประโยชน์ของมัน แล้วตรงนี้ในหกสิบเราก็จะเห็นอีกเส้นบนนะครับ ตรงนี้ day ที่เราตีไว้เนี่ยตรงเส้นนี้อ่าเราเปลี่ยนลองเปลี่ยนสีเนาะ จะได้ไม่งง หลังจากนี้เราก็จะ มีตรงนี้เห็นหัวอีกหัวหนึ่งใน time frame หกสิบ เพราะนั้นปุ๊บเนี่ยรูปแบบตรงนี้เดี๋ยวผมเอา day นี้ออกเนาะ เราจะใช้ หกสิบ ในการกรองของมัน คราวนี้เราจะเห็นว่ามีเส้นอยู่ตรงนี้หนึ่งเส้นที่เราตีประคอง และตรงนี้หนึ่งเส้นตีประคอง เราจะเห็นว่ารูปแบบของราคาตรงนี้มันกำลังเคลื่อนที่เป็น อยู่ในเส้นกดของสามเหลี่ยมเห็นไหม คราวนี้ มันจะต้องเลือกระหว่างจะระเบิดขึ้น หรือชนตรงนี้แล้วระเบิดลง pattern มันมีอยู่แค่นี้ ถ้าลงใต้เส้นตรงนี้มันจะดูไม่ดีนะอีกสักหน่อยหนึ่งถ้าตรงนี้ อาทิตย์หน้าขึ้นไปมันชนตรงนี้แล้วไม่ทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะย้อนลงมาแล้วให้น้ำหนักในตรงนี้ก็จะมีความเป็นไปได้ ตอนนี้ให้เราดูให้ชัดเจนว่า ที เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้มันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาสีนี้ออก ให้เห็นกันชัดๆ เห็นไหมครับมันอยู่ในสามเหลี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยระหว่างเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้เห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามท่านเบรกขึ้นไปตรงนี้ทรงจะดีแต่ถ้ามันเบรกเส้นนี้ลงอันนี้ทรงจะเสีย นะครับโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงลึกกว่านี้ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ เราก็จะไปมองแถวแปดเจ็ดสองในชุดที่มันลงมาปะทะตอนเช้าเนี่ยนะครับด้านบนก็จะมีต้านอยู่แปดแปดสี่มองง่ายๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ใช้ สวิงพวกนี้ในการเทรดมันนะครับ เนาะ จะเห็น มุมมองได้ กว้างขึ้นนะครับได้กว้างขึ้นได้ชัดขึ้นเนาะ เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Harmonic Zigzag นะครับเป็นฟังก์ชัน ในการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ การปรับค่าอย่างอื่นก็คงจะไม่มีนะครับคลิปตรงนี้ก็ ท่านๆก็จะขอจบเท่านี้นะครับก็ไปเปิด ที่โหมดห้านะครับ Zigzag Harmonic นะครับแล้วก็ระยะตรงนี้ก็ใครจะเปลี่ยนก็ผมใส่ standard ไว้ที่สิบ นะครับก็ ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ